สวัสดีค่ะพี่น้อง มาคลิปสองจ้ะ อยู่ในเมือง อ่าบราวน์ชไวคือเก่า <laughs> อันนี้ อันนี้เป็นศาลากลางจ้ะ ศาลากลางเมืองนี่ก็งามจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็เข้าเบิ่งบ่ได้จ้ะเพราะก็ปิดช่วงนี้ ก็จะมี มีตำรวจมีหยังคอยตรวจตาอยู่จ้ะ รถสิรถตำรวจสิตามลูก <laughs> นี่จ้ะ มีรถตำรวจเพิ่นคอยให้ความเรียบร้อยดูแล ตำรวจเต็มอยู่ย่างสวนกันอยู่จ้ะเมืองนี่ตำรวจหลาย อันนี้บราวชไวศาลากลางจ้ะ นี่คือศาลากลาง มีของเก่าๆหลายจ้ะ ที่ยังหลงเหลือที่ยังบ่โดนระเบิดหลายอยู่ ส่วนที่โดนก็หลาย ส่วนที่บ่โดนระเบิดก็หลาย เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆจ้ะ อธิบายให้ฟังอีหยังแหน่ ไปจ้ะ มานำกัน เอ้าน้องไปใส่ละพี่น้อง มาเบิ่งโบสถ์อีกแล้วจ้ะ อันนี้ก็โบสถ์เก่าแก่ โบสถ์เก่าแก่ตั้งแต่ก่อนสงครามโลกจ้ะ ที่ยังยังคงเหลืออยู่ ที่บ่โดนระเบิด ยังบ่โดนระเบิดนู่นข้างหลังก็สวย สวยงาม ยังเหลืออยู่จ้ะ แต่อันนี้โดนระเบิดเขาเฮ็ดขึ้นใหม่ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าข้างในอีกจ้ะ โบสถ์ อันนี้ก็โบสถ์ก็อายุ อายุหลายร้อยปีละ
เข้าได้เหรอ
ได้ค่ะเขาเปิดประตูให้อยู่ โบสถ์เก่าแก่สวยงาม โบสถ์หลายหลายจ้ะ โบสถ์หลายอีหลี เออพี่น้อง เมืองนี้ก็ยังมีเสียงดนตรีครึกครื้นอยู่จ้ะ คนก็เริ่มย่างในเมือง มีโฟกซอง มีเปิดหมวก <laughs> แม่สอนจะไปใส่ ใส่กระเป๋าให้เพิ่น ติดเพิงนักร้องกัน <laughs> สอนไปติดเพิงกันนะ เมืองนี้ คนก็ ย่างหลายอยู่ ร้านค้าร้านขายเขาก็เปิด โอ้ระฆังหลายอันจัง ระฆังอะไรเต็มเลย โอ้เวิ้งนี้เป็นเวิ้ง ช้อปปิ้ง มีแต่ร้านขายของ เสื้อผ้า จ้าพี่น้องฟังหันเจอ เจอตำรวจตรวจ <laughs> เขาเห็นเขาเห็น Mea Sorn ย่างกับลูกชายสองคน เขาเลยตรวจ ขอเบิงขอเบิงพาสขอเบิง ที่อยู่ว่าอยู่นำกันบ่เป็นแม่ลูกกันอีหลีบ่ว่าซั่น ก็ขอเบิงบัตรบัตรประชาชน เบิงพาส ก็ให้เบิง ก็ตรวจสอบแล้วก็อยู่นำกันอีหลีเอาว่าเป็นหยังจ้ะเขาก็ เฮ็ดตามกฎหมาย นี่สองสองหนุ่มนี่แหละที่มันตรวจ ที่มันตรวจ <laughs> แม่สอนกับลูกสองหนุ่มนี่แหละ <laughs> เราอธิบายให้ฟังเรียบร้อยเข้าใจโอเคไปไม่มีปัญหาจ้ะไป เจอ เจอตรวจสอบจนได้ เพราะว่าเขาบ่ให้ย่างเกินกัน เอ่อสองคนถ้ากรณีสามคนเนี่ยต้องเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นจังซี่จ้ะเนี่ยกฎหมาย เพราะว่าเขามาเมืองอื่น อันนี้คือเมืองอื่นจ้ะ โอเคไปย่างต่อจ้ะพี่น้อง เจอเรื่อง ตื่นเต้นนิดหน่อย <laughs> โดนตรวจสอบสอบถามกัน โอเคจ้าไปย่างนำกันต่อจ้ะไป จ้ะพี่น้อง เมืองนี่หมองนั่งเด่นหลายหลายจ้ะ เนี่ยคนออกมานั่งข้างนอกเต็มเด็กน้อย แล้วรถตำรวจก็หลายจ้ะตำรวจก็ตรวจหลายหลาย ตำรวจอยู่เป็นจุดเป็นจุดนู่นนู่นนะคันหนึ่ง เขาสิ เขาสิจ้องว่าผู้ใดมาจากคนเขาสิจ้องถ้ามาสามคนเขาย่างเข้าหาเลย แต่ว่า แถวเนี่ยมันที่นั่งกินอาหารกินกาแฟหลาย มันเป็นหลายจุด แต่ละจุดนี่มีแต่คนนั่งคนเล่นเต็มเลย อันนี้ก็งาม จ้ะ นั่นละเมืองนี่มันมันเคร่งเคร่งกว่าเมืองฮันโนเวอร์ที่ Mea Sorn อยู่ เคร่งกว่าจ้ะเขาตรวจแล้วคนเขาก็ย่างหลายพอ เพราะว่าเขาเปิดมาเขาบอกว่าเขาเขากวดคันมาได้เป็นอาทิตย์แล้วเขาว่า แต่ฮันโนเวอร์ก็ยังบ่ทันได้บ่เคร่งปานใดเขาสิเริ่มวันจันทร์จ้ะฮันโนเวอร์ วันที่ยี่สิบเจ็ด ร้านเปิดแล้วเขาก็สิเริ่มกวดขัน เนี่ยคนหลายหลายพี่น้อง เมือง เมืองบราวสไวค์ <laughs> ใส่สำเนียงผิดอยู่เลย <laughs> เอิ้นเอิ้นเพี้ยนก็จะเป็นคำใหม่นะ <laughs> บราวสไวค์ ต้องเริ่มด้วยตัวกี เฮ้ย มันจะคนหลาย เคร่ง ถ้ามาเป็นครอบครัวนะสามคน พ่อแม่ลูก ถ้าอยู่ทะเบียนบ้านเดียวกันได้ ถ้าอยู่คนละทะเบียนบ้านมันตรวจก็ไม่ได้ พี่น้องมาพ้ออันนึง <laughs> อยากนำเสนอ นี่จ้ะ ร้านตัดเย็บเสื้อผ้า เขาเย็บหน้ากากขาย เย็บหน้ากากขาย เบิ่งราคาดูจ้ะ สิบยูโร สิบยูโร รองลงมาก็แปดยูโรนั่น ห้อยระยะอยู่พุ่นจ้ะ ห้อยอยู่ตามอันนั้นเขา นี่ เนี่ยจ้ะ ถ้าร้านตัดเย็บเสื้อผ้าเขาก็จะเย็บขาย เย็บขาย หลายๆสีหลายๆแบบ ให้คนมาเลือกซื้อ นี่จ้ะราคามันแพงเท่าไหร่ สิบยูโรคูณเท่าไหร่ตอนนี้สามสิบห้าเหรอ
สามสิบสอง
ไม่ใช่
สามสิบสี่
<laughs> สามสิบสี่สามสิบห้าเนี่ย แพง แพงหลายจ้ะ หน้ากาก เพราะว่ามันบ่พอ อยู่นี่มันบ่พอ เขาก็ต้องใส่ ใส่ผ้าเย็บเอา แล้วเขาก็ขายราคาแพง มันบ่มีพอ พอเพียงสำหรับประชาชน แต่ว่าอาจจะเริ่มพอแล้วจ้ะ อาจจะเริ่มมีแล้ว เพราะว่าเขาก็เริ่มผลิตแล้ว เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งอีกจักหน่อยจ้ะ เบิ่งอีกจักหน่อย เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีกหม่อง หม่องอื่นอีกจักหน่อย มา มาตามมา พี่น้อง พาพี่น้องมาเล่นทะเลสาบหน่อย มาเบิ่ง มาเบิ่งพวกเป็ดพวกห่านธรรมชาติอยู่เต็มเลยค่ะ หาย่างเล่น บางหันอยู่ในเมืองเป็น มันคนหลาย คนหลายแล้วก็การตรวจ มันกวดขัน ย่าง ย่างนำกันสามคนเนี่ยมันก็จ้องละ ต้องพยายามแยกกันจ้ะ พยายามแยกกัน แยกย่างคนหนึ่งสองคน ย่างห่างๆกัน เพราะว่ามัน มันสิจ้อง ผู้ใดย่างสามคน ก็ต้องตรวจว่าเป็นครอบครัวเดียวกันบ่ แต่ก็บ่มีปัญหาจ้ะ ตรวจสอบแล้วก็บ่มีปัญหา โอ้ห่าน ห่านหรือหงส์ หงส์วะนี่ คอยาวๆนี่ นี่หงส์ ไล่คนเด้นี่ หงส์ หงส์สวยงาม โอ้ย ขาวโบ๊ะเลย เล่นกับเป็ด เป็ด เป็ดน้ำ เป็ดน้ำกับหงส์ อืม มาเล่นเป็นเพื่อนกัน เพื่อนกัน ย่าง ย่างเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติกันพี่น้อง ทั้งเป็ดทั้งห่านทั้งหงส์มันจะอยู่นำจังซี่แหละจ้ะอยู่นำสระน้ำธรรมชาติ บ่มีผู้ใดมาทำร้ายมัน เขาอยู่ของเขาแบบนี้ สวยงาม บินอยู่ข้างบนปุ๊บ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  ไปจ้ะ จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิหยุดคลิปซ้ำนี่แหละจ้ะ อู้หนาว ยืนอยู่นี่หนาวพอแดดหายแล้วก็หนาว ตอนบางหันยังมีแดดอยู่ยังร้อนๆอยู่ พอมาย่างแถวน้ำแห้งใกล้น้ำแห้งหนาวจ้ะพี่น้อง จ้าจังสั้น จบคลิปซ้ำนี่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ Mea Sorn ด้วยจ้ะ ถ้ามีอีหยังอยากถามก็เขียนคอมเมนต์ข้างล่างจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปใส่มาลุ้นกันจ้ะ สั้นคลิปนี้แค่นี้จ้ะสวัสดีค่ะ